ไปหากู ตึงพัด <laughs> อีหยังอีหยังอีหยังคือตึงพัด เจ้าสิมาตึงพัดอีหยัง ฮะ เอาละครับ ถึงเวลาพระเอกมา หนึ่งหนึ่งกันเลยมะ ไอ้ซาด ผมแล่นออกไปเสร็จก็ตายแล้วเนาะ หนึ่งตัว สองตัวสามตัวแม่มึงลงใส่วะ เอาตัวหนึ่งลงกับเฮาวะ ตัวหนึ่งลงกับเฮาวะ โอ้บอบอบอลงข้างหน้าลงข้างหน้าเอาติดหาขวดเกียบมันตาย เย็ดเป็ด ไม่ได้ใส่ เอากูจะเก็บเกาะอย่างสองอันเลยนะ มา มีบอสเนี่ยอยากดวนบ่หำ แม่มอยู่ใส่วะ อะไรอะไรอะไร ฮะ เกาะสามบ่ มึงเกาะสามบ่ ไอ้ซาด ทำส่งเอาแบริวมันยิงกูคุยเอ้ย ตาย บักเย็ดเป็ด เฮ้ย สมควรเหรือมึง คิดว่ากูเป็นหมูสนามบ่เอาบ่หมูนะ บอกไว้ก่อนนะว่ากูบ่หมูนะ กูไก่นะ น่ะมึงยังวะ ตึงจนขาด ยังดึงจนขาดดิ ยังเนี่ย Free Fire Max สามารถชักว่าวจุฬาได้ เดี๋ยวก็อ่าน ชักว่าวได้ทิปเต้าหึง Free Fire หัน สวัสดีเสียนุครับสวัสดีเสียนุคนโก้ครับสวัสดีครับ ยังนี่เมียกับหมาย่านยังครับโอ้ย่านหมาดีกว่าครับผม ชัดเจนชัดเจนป่ะชัดเจนป่ะ เออว่าชัดชัดชัด ชัดชัด ชัดชัดชัดโคตรชัดถ้อยชัดคำเออห้าขวบ เฮ้ย อยู่ในวงตัวเนี่ย ข้างหลังเมียถือไม้มาใส่ละโอ้ยนอนตัวกันเนาะหาขวบมึงเอ้ย โอ้ยบกล้าให้ยังผมดอก โอ้ซื้อซะ ผมห่องใส่แห่บัดเดียวเลยโอ้ยแลนนี้เหรอ เอ๊ะมีบักใดที่คำนี่ปะวะ ยังเนี่ย หาเปล่ากินไก่100 ดาวปาดโถ เอาสั้นบ่ ได้เลยได้เลยได้เลยจัดไปเสียนุ จัดให้จัดให้ เฮ้ยสูตร ตานี่ผมบอกเลยว่าเซฟ <laughs> เล่นเซฟตาเนี่ย หรือเปล่าบ่รู้ บ่เซฟก็ได้วะ ใส่แม่โลด ย่านหน้าเกิดเป็นคน ฆ่า โมกโอเค หาแม็ก หาหยังใส่ไปเขาเมืองไงครับ เฮ้ย บอกเลยวะ ไม่ใช่วะ มีคนยิงเข้าในบางยาเนี่ย หืม หืม อิหยังวะ มันบักไดล่ะ หืม อุ้ย มันมีคนยิงอยู่เมื่อกี้นี่ กูดังปะวะ เอาละ บ่ได้เด้ตาดีสิตายบ่ได้เด้ ขอดูไข่หน่อยครับ เอา อยู่ซื้อกะสิ มาขอเบิ่งไข่หำกันมานี่ เอ้ย ยิงมาจะใส่วะ เอ๊ะมันยิงมาจากทางเขานี่แหละครับ มาเรียนหาบ่ตายเท่าไหร่ เห็นแล้วกูเห็นมึงแล้วมานี่ มานี่มานี่มานี่ โอ้ ตัวมึงสิมาพากลอยดาวกูบ่ได้เด้เอา ฮะมึงสิมาพากลอยดาวกูไปจากกูบ่ได้ หากระสุนนี่ก่อน บ่มี ปาดที่ทุ แม่งเสีย ตัวที่มาพากลอยดาวไปจากเฮาบ่ได้ฮ่าฮ่าฮ่า ไป ดูหน้าต่อครับผม <coughs> อยากเสีย100 ดาวอยากได้100 ดาวคือกันครับผม <laughs> อยากได้100 ดาวคือกันเนี่ย เอาได้ดีเนาะ อย่าเหลือ16 คนวะ ค่อยๆไปห้องค่อยๆเคลื่อน พุ่นไปทางหน้าละ เดี๋ยว หาของแต่งก่อนตัวนี้ แม็กกับบ่มี โอ้เป็ด ไปเอา อีก40 วิวงบีบอีก เอาสิไป ใช่หนู เฮาเป็ดเป็ดให้เดี๋ยวโตเป็น แหม่งอีหยังวะ บอกไหนล่ะเออ เหมือนมึงเป็นไผล่ะ เอ้ย วิ่งโพดเท้า โอ้วงบีบแล้วฮัลโหลไปดีวะ อีกเก้าตัว ยังไง เออ นั่นมึงดักไผอยู่ ให้มึงบอกมา โอ้วงเจ็บเลยนี่ผมมาวงเจ็บเลยวงนี่ โอ้เย็ดแม่ม ไปยังไงละบาน เหลือแปด จังหวะนี่ ไอ้ซาด เหลือสามตัว แม่มุ่งไก่ทวะ เฮ้ย ในบ้านวะ ยิงลมวันนี้ที่หนึ่งไหมจัดไปครับ วันนี้ที่หนึ่งแน่นอน ตานี่แหละดิ เอาละเดินนี่ ขอกินข้าวแป๊บ จัดไปฟ้าวกินฟ้าวมา ฟ้าวกินฟ้าวมา บอกเลยกำลังมัน มันบ่โผล่เลยว่ะ เฮ้ย ไอ้ซาดยี่สิล่ะ ยิ่งกูบัว เรียบร้อยวู้ฮู้ ยิงไผวะ อุ้ยวง ยัดแปด มีขวาตัวหนึ่งแล้วก็ น่าจะมีตัวทางพุ่นอีกตัวหนึ่ง โอ้แม่นบ่นั่น โอ้เฮายิงตายแล้ว เอ้ย เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ผมยังบ่ทันอยากยิงเพราะว่าโอ้นั่นมันอยู่จุดนั้น โอเคผมฟาดแมงก้อนเล่บักฮานี่ น็อก อีกตัวเดียว เห็นแล้ว ยอมกูบ่วะ มาจ้า พลังดาว ขอบคุณดาว100 ดวงจากเสี่ยนุครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายครับ บึ้ม
เสี่ยนุคนโก้เซน 100 สตาร์ บึ้มม
แลกเป็ด แลกเป็ดอยู่ไส